สวัสดีครับ ผมโต้ Artery นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Cabal M ตอนนี้ผมได้มาเริ่มใหม่ใน Cabal M นะครับ ก็คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แตะเกมคอมสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยสะดวกที่จะเล่นในมือถือมากกว่า ทีนี้ก็เลยมาปั้นตัว ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันแบบว่าเยอะมากๆเลยสำหรับคลิปแรกนะครับ ผมไม่คิดว่าเอ่อคนจะดูผมทางฝั่ง Cabal M จะเยอะมากขนาดนี้นะฮะ เรียกว่าเล่น พี ซี มาอย่างยาวนานเลยนะครับ คือช่วงแรกที่ผมเล่น Cabal M ก็ไม่คิดว่าจะจริงจังอะไรสักเท่าไหร่นะ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยถูกใจบอกกับว่าช่วงนั้นก็ติด Cabal พี ซี ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเล่น Cabal M นะฮะ เออ ก็ปรากฏว่า เออ คนทางฝั่ง Cabal M นี่ก็รู้จักผมไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับนะ ทั้งเซิร์ฟ N ทั้งเซิร์ฟ L หรือเซิร์ฟอื่นๆนะครับ ก็พยายามจะทำข้อมูลออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเริ่มเล่นใหม่ตอนนี้จะยังทันหรือเปล่านะครับ แต่ทันในที่นี้มันก็แล้วแต่คนนะ อ่า แต่ผมคิดว่าถ้าเราแบบเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีเติมเงินบ้าง ผมจะไม่เล่นแบบสายฟรีแบบฟรีล้วนขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่า อ่า เสียเวลากับอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ได้ถึงจุดที่มันเป็นความสนุกของเกมสักทีประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ ในเมื่อผมเติมเกมแล้ว ผมเติมซื้ออะไรนะครับ นี่นะฮะ ผมซื้อ Start Package นะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็จะได้เป็น Platinum Wing Blessing Bead นะครับ ก็จะบวกพวก อี เอ็กซ์ พี Skill อี เอ็กซ์ พี Drop Rate หลายอย่างเลยนะครับ สามารถใช้รวมกับพวกถั่วได้นะ จะเป็นถั่ว Ultimate ถั่วอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาแค่ให้มันมีพรีเมียมใช้ก็พอ เราได้หยวนนะครับ ฐานรับจ้าง แล้วก็จะมี Jewel Box อันนี้อยู่แค่ เจ็ด วันนะครับ ก็ใน เจ็ด วันนี้ก็อาจจะขยันสักหน่อยนะฮะ ใช้งานมันให้คุ้มค่านะครับ เพราะว่ามันก็จะบวกพวกเนี่ยครับ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าสมัครครั้งตัดไปเนี่ยใช้เจมใช่ไหมฮะ เนี่ยก็จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี บวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห เรียกว่าขึ้นไวแน่นอน แป๊บเดียวเวล ร้อยเก้าสิบ สองร้อย แน่นอน ถ้าเดี๋ยวผมค่อยทยอยทำของนะครับ เนี่ยก็มีพวกหินเรียกหยวนมียาทั้งหลายนะฮะ ผมก็ซื้อมาในราคา พันห้าร้อย เจม แต่ว่าผมซื้อเป็น อ่า เติมเงินเป็นพวกบัตร อ่า บัตร Extreme บัตร อี เอ็กซ์ Cash นะครับ ก็ไปหาร้านเติมก็จะได้ในราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็บวกกับว่ามันมีกิจกรรมที่เติมแล้วเราจะได้เขาเรียกว่าเป็นไอเทมโปรโมชั่นนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะได้เป็น Cash Inventory อันนี้ผมเติม ห้าร้อยสาม ใบ เพราะว่าผมจะเอาเหรียญ Merit นะครับ จะเอาพวกเหรียญ Merit มาใช้ในการประเมิน Merit นะใช่ไหมเพราะ Force Shielder เนี่ยเราเล่นมาเราจะขาดพวก damage ต้นอะไรพวกนี้นะครับ อ่าทีเนี้ยพอเรามีพรีเมียมปุ๊บนี่ครับ เราก็จะ warp ไวขึ้นเดิน quest ก็สบายฮะ นี่เห็นไหมแป๊บเดียว พวกการสอนนี่พวกนี้เราก็รู้อยู่แล้วเราก็กดข้ามๆมันไปนะฮะ นะฮะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถจะรอมันนะ รอให้มันสอนก็ได้นะครับผมว่ามันเข้าใจไม่ยากอยู่แล้วนะฮะ นี่พอฆ่าเสร็จหนึ่งตัวก็ไปที่ถัดไป กุมมือบ้างเล็กน้อยก็ได้มันก็เร็วขึ้นนะครับแต่ก็จะมีติดตรงบางที่นะผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่น่ารำคาญนิดนึงตรงที่ว่าบางทีเราต้องไปเจอกับ The Fat ทั้งหลายนะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ทำ quest ก็เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปเป็น channel ที่มันมีพวกพรีเมียมเพราะว่าเราเติมพรีเมียมมาแล้วใช่ไหม หรือไม่ก็ channel ที่มันตีกันได้อะไรเงี้ยนะครับนะมันน่าจะพอให้พอให้เราไปได้อยู่นะครับหลักๆแล้วก็จะเดิน quest ไปเรื่อยๆแบบนี้ไปก่อนเมื่อเดิน quest มาถึงเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ทำ quest อัปเกรด Battle Style นะครับจนถึงตรงอ่าเป็นดันลาวานะฮะดันเก้าสิบห้าเพชรแดง ก็สามารถนำมา เกาะกงได้นะครับ โดยของผมเนี่ยก็จะเกาะกงกับตัวแอดมินในกลุ่มนะฮะคือเห็นเขารับเกาะกงผมก็เลยไปเกาะกงเขาบอกว่าอ่าได้ประมาณเจ็ดรอบผมก็เลยอ่างั้นก็เกาะเจ็ดรอบก็ได้ก็แล้วกันนะครับก็ได้มาเลเวลประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านิดๆนะครับแล้วผมก็ไปเดิน quest มาตอนนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเดิน quest เรื่อยๆเก็บเรื่อยๆครับ นะฮะต่อไปผมจะขอพูดถึงการทำตัวละครนะครับผมจะขออิงจากตัวละครใน พี ซี ที่ผมเคยเล่นมานะครับผมจะตั้ง status เอาไว้เบื้องต้นก่อน นะครับผมเพราะว่าผมจำ status ได้ว่าอ่า status ประมาณนี้ตอนที่เล่น พี ซี เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเล่นสบายที่ status นี้นะครับ อ่าอาจจะไม่สบายมากแต่ว่า มันก็ยังพอไปวัดไปวาได้อะไรอย่างนี้นะครับครับผมจะขอขึ้น status ไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเป้าหมายการดัน status นะครับ Attack เบื้องต้นตั้งใจไว้ว่ารวม buff แล้วเนี่ยอยากให้ได้สัก สามพันสี่ร้อย บวกนะครับถ้าได้สัก สามพันแปดร้อย ก็ก็ดีนะครับจะจากส่วนไหนก็ได้แต่จะ Attack เนี่ยจะต้องประมาณนี้ที่ผมวางไว้นะครับคนอื่นจะวางยังไงผมอ่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการนำของ ต่อไปค่า Crit Damage นะครับผมอยากได้ประมาณสี่ร้อยบวก นะครับ อ่าเดี๋ยวนะขอเป็นสักสี่ร้อยสามสิบละกัน เอาชัวร์ๆดีกว่านะฮะ ทีนี้ในตัว Sword Amp นะครับผมก็จะทำสักหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกคือผมจะไม่ใช้ กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะใช้เท้า Amp Shadow ดีไหมหรือถ้าไม่ใช้เนี่ยใช้เป็น Amp สิบสี่ หรือ Amp สิบเจ็ด ก็ได้นะครับเพราะว่าผมต้องการค่า Defense ด้วยเวลาที่ไปลง war เก็บแต้มอะไรเงี้ยเรายืนได้นานสักหน่อยเนี่ยทำให้เราเก็บแต้มได้สะดวกขึ้นนะครับ อ่าก็เอาประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ตัว max cri เนี่ยเอาสัก เจ็ดสิบ ที่วางไว้นะครับ คือคำนวณรวมแล้วให้ได้สัก เจ็ดสิบ แล้วก็ cri rate เอาประมาณ หกสิบแปด คือเป้าหมายจริงๆเนี่ยจะให้มันเป็น เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ หรือมากกว่านี้นะครับ ผมก็เลยใส่บวกตามท้ายไป เพราะว่าผมไม่รู้ว่าช่วงไหนที่เขาจะมีปล่อยของดีๆออกมา คือผมจะค่อยๆทยอยทำไปนะครับ ต่อมาค่าเจาะเกราะจะเอาให้ได้สัก สี่ร้อย บวก อ่า คือค่าเจาะเกราะเนี่ยโอเคตัวแอมเราอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าเรามีค่าเจาะเกราะเนี่ยก็ช่วยได้มากนะ ไม่ว่าจะตีคนตีมอนหลายๆตัวพวกบอสเทมมงเทมปัสเงี้ยค่าอ่าการเจาะเกราะเรามันเยอะ การมีค่านี้มันก็ช่วยให้สามารถทดแทนแอมได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถหายได้เขาเรียกว่าไงจาก status ตัวละครทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะพูดในหัวข้อถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเป้าหมายเบื้องต้นอ่าเราก็ต้องตั้งเป้าหมายกันก่อนว่าเรามาเล่นเนี่ยเอาสักประมาณไหนถึงจะเริ่มพอใจเริ่มรู้สึกว่าตัวละครมันสามารถที่จะ run การฟาร์มการเงินแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่แจเขียวให้ได้ สิบสี่ wave ซึ่ง Force Shield ลง สิบสี่ wave จริงๆแล้วควรไปเล่นเบสเนาะ <laughs> มันหรือเป็นอะไรที่แบบตัว damage เยอะๆแต่ผมคิดว่าอ่าผมก็คงน่าจะเล่นได้แต่ shield นี่แหละ <laughs> ทีแรกว่าจะเล่น Force กันแต่ดูทรงไม่น่าไหวนะครับ ก็เลยเล่นอันนี้ต่ออ่าแล้วก็จะมีเลขแดงรวมเบื้องต้นนะครับ อยากให้ได้ถึงสัก สองหมื่น บวกก่อนในช่วงแรกนะครับ ก็จะทยอยทำไปนะฮะอ่าทีนี้จะเป็นในเรื่องของการเก็บ status ของตัวละครนะครับ ก็จะมี rune พื้นฐานครบนะครับอ่าให้ครบก่อน เสร็จแล้วก็เก็บเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่งปั้นตัวมานะฮะ จากเริ่มจากศูนย์เลยนะ มันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ถึง สองร้อย ปุ๊บ เราก็มาเก็บเลเวล Overlord กันต่อนะครับ โอ เอ็กซ์ พี แล้วก็จะมีแต้ม Merit นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามลง war ให้ได้เรื่อยๆนะฮะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้อัพอะไร รอดองไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของคลาสนะครับ เอาให้ ยี่สิบ เวลาที่เราไปยืนชนอะไรใน war เนี่ย มันจะได้ อ่า อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็จะมีส่วนของเลเวลปีกนะครับ ก็ไปเก็บให้ได้เลเวลร้อยนะฮะ ตัว Force Wing เพราะว่าตัว Force Wing ก็สำคัญเหมือนกัน ตอนนี้เลเวลปีกผมเพิ่งสองเองนะฮะ เนี่ยเราจะต้องเรียนพวก skill พวกนี้ด้วยนะครับ มันสามารถใช้รีด damage ได้ ส่วนสายที่จะอัพเนี่ยก็จะใช้เป็น อ่า Death Blow Up นะครับ ยัดไปเลยให้เต็มที่ เพราะว่ามันก็จะเป็นส่วนเสริมของในด้าน damage ดันเลขแดงได้ ดัน damage ได้นะครับ เป็น cri damage แล้วก็มี normal attack up นี้ไม่สนใจเท่าไหร่ damage ก็พอช่วยได้มั่งเล็กๆน้อยๆครับ แต่หลักๆคือได้ cri damage นี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีออร่าทำเป็นธาตุนะครับ ตอนที่ถึง สองร้อย แล้ว ก็เดี๋ยวเรื่องออร่าเนี่ยผมจะมาเจาะให้ทีหลังนะครับ ออร่าธาตุ Awake เนี่ยผมจะเริ่มที่สายฟ้าก่อน เพราะว่าเราจะสามารถใช้เก็บ แจเขียว สิบสี่ wave แล้วก็ ดี วาย ได้ง่ายขึ้นถ้าเรามีออร่าสายฟ้านะครับ แล้วก็จะมีออร่าไฟใช้สำหรับตีคนใน war แต่ช่วงแรกที่เราอาจจะไม่ไม่เป็นสายลับซะมากกว่า เพราะฉะนั้นผมจะทำออร่าน้ำไปรับแต้มก่อนแล้วกันนะครับ ต้องดูว่าเราเรายืนได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะทำแต้ม craft port luck นะครับให้ได้ สี่พัน นะครับ สี่พัน บวก อย่างน้อยคือต้อง craft หิน Chaos แจเขียวได้ craft หิน ดี วาย ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของยัดสมุดคอลเลกชันนะครับ ก็ในนี้มีค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นยัดส่วนที่มันเป็น Attack ก่อน เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องได้ damage ในการฟาร์มก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราฟาร์มได้อะไรได้ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมันมานะครับ อ่า ในส่วนของ status ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ของสวมใส่ ซึ่งแต่ละคนมันไม่ fix อยู่แล้ว ของผมหามาประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นได้ประมาณ สามสี่ วันนะฮะ มันก็จะยังทำของได้ไม่ค่อยครบ ถ้าไม่เจอของถูกใจผมก็ยังไม่ค่อยแบบว่าอยากซื้อมาใช้เท่าไหร่นะครับ ก็คือจะเอาแบบให้มันพอไปได้พอนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ที่หาพอหาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไอ้ของพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวซิกนะครับ แล้วก็มีหูแวม อันนี้ผมจะใช้หูแวมก่อน เพราะว่าเวลาที่เราปล่อยบอกอย่างเงี้ย ผมอยากได้แบบว่าไม่ต้องลดเลือดไม่ต้องลด mana เลย เอาแบบว่าให้มันดูด เอ็ม พี ได้นะฮะ <laughs> จะได้ไม่ต้องตื่นมาเติมบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นออฟไนสิบ เพราะว่ามันมีอ่า attack ต้นให้ด้วย แล้วก็มีค่าคีอะไรพวกนี้ แล้วมี ignore อะไรทั้งหลายนะครับ ก็พอช่วยได้บ้างนะฮะ ใช้ใช้เก็บเวลได้ แต่ใช้วอลใช้ไม่ได้นะฮะ ตัวบางมาก อ่า แล้วก็หูอ่าเป็นคอบวกสิบ อันนี้ก็ใช้แค่เบื้องต้นไปก่อนนะครับ ชามแอมบวกห้า มอไซค์นี่ก็ใช้มอไซค์แจกไปก่อนครับ ดีกว่าไม่มีใช้นะฮะ คุมเป็นอะเคเดียมในสิบนะครับ ใช้ไปก่อน บางอันที่อันไหนใช้ดีแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นสร้อยคีอ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคีสิบนะครับ เพราะนั้นจากสร้อยเนี่ยเราได้แม็กคีสี่แล้วก็คี damage สิบห้านะอ่าคีรวมนะครับ แล้วก็จะมีกำไลนี่ยังไม่หา เพราะว่าคาร์ดผมยังไม่ถึงนะครับ อุ้ยอ่ารอมันรอใส่กำไลเจาะเกาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีดาบบวกยี่สิบนะครับ เป็นคีสามหก จริงๆแล้วอ่ะใส่ดาบซิกก็จะทำ damage ได้ดีกว่า แต่ว่าช่วงผมปั้นตัวละครเนี่ยจะติดปัญหาในเรื่องของการตีติดบล็อกใช่ไหม เพราะนั้นผมจะสะใจในเรื่องอ่าเอาให้ได้ค่า attack rate เยอะๆหน่อยนะครับ อีกอย่างตัวดาบเนี่ย ถ้ามันบวกยี่สิบ attack ต้นมันก็อยู่ ห้าสี่หนึ่ง แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะด้อยกว่าอาวุธ Craftsman หรือ Master แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีงบผมก็ใช้เท่านี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีเดียวนะครับ เสื้อเอาแบบปูปูปลาปลาไปก่อนนะครับ มี เอ็กซ์ หนึ่ง ดี วาย เจ็ด นะ ก็เป็นเสื้อ แอม แปด ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทีหลัง ธนูครับ สิบแปด เป็นคีสี่สิบ เดี๋ยว boost อีกทีนึงก็ตันแล้วนะครับ อันเนี้ยผมอาจจะไม่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าอาจจะเจาะเพิ่มแล้วยัดแอมลงไปนะครับ แล้วก็ทำ ดี วาย สิบ boost ให้ตันแล้วใส่ X เพิ่มนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นส่วนที่คือผมไปไล่ดูคลิปเก่าๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยผมใช้ของยังไงอ่าผมก็จะทำตามนั้นนะครับ อ่าแล้วก็จะมีขัด fighter นี้เป็นของแจกนะครับ ซึ่งปกติผมมีอีกเส้นหนึ่งใช้บวกสิบ ถ้ามันหมดก็ค่อยใช้นะฮะ ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็นทีเดียว สิบแปด หรืออาจจะ ยี่สิบ ไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทาริใช้ เจ็ด ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนทีก็เปลี่ยนให้ตันเลยทีละชิ้นนะครับ ขนทอง สิบสอง ไปก่อน เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนก็ค่อยอัพเรื่อยๆฮะ อันนี้เข็มกัดยังไม่มีไว้ก่อนนะครับ ขนดำก็ใช้ สิบ เพราะว่าช่วงแรกผมยังไม่มียศรวมเวลก็ใช้ไปก่อนนะครับ มือใช้เป็นมือง่อยๆเนี่ย สมัยผมเริ่มต้นแรกๆผมก็ใช้อย่างเงี้ย เอาแค่แม็กคีพอนะครับ นี่ดีหน่อยมี Attack ขึ้นมาอีกกระจึ้งหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็มีแหวนทองก็เดี๋ยวค่อยอัพครับ แหวนแมลง แล้วก็คีริงบวกสอง Ring of Luck บวกสอง เป็นในแปดทั้งคู่ รองเท้ากากๆนะฮะ เป็นเท้า เอ็ม เจ็ด <laughs> เอ็ม เจ็ด ธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ อ่า ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ ส่วนของที่วางไว้ว่าจะต้องทำเพิ่มก็จะเป็น Effector ให้ครบนะครับ หลักๆเป็น Effector Top ฝั่งโจมตีหน้าแดงนะครับ แล้วก็เป็น Art of Defense ปักถึกนะครับ ตัว Primitive อาจจะไม่ได้ใช้ top ถ้า ถ้าเจอ top ก็ใช้ top แต่ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวหา status ที่มันแบบ พอใช้ได้ อ่า Shield Castle ก็เช่นกันนะครับ อ่า แล้วก็จะมีการหามอไซค์เจาะเกราะเพิ่ม จะเอาเป็นเจาะ ห้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ อ่า จะ อาจจะไม่ได้ใช้ อาร์ ดับเบิลยู เพราะว่าผมอยากได้ Defense ที่มากขึ้น แล้วก็ส่วนของ ดี วาย ที่ยัดลงไปมันจะได้ Attack เพิ่มมากกว่าปกติขั้น High นะครับ อ่า ส่วน ออฟ ข้างในไว้ก่อน ถ้ายังไม่มีเงินก็ไว้ตรงนั้น อ่า แล้วก็จะมี costume ชุดมอไซค์ทั้งหลาย ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยทำนะครับ ค่อยเจาะแล้วก็ยัดอะไรที่เป็น damage เข้าไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ แล้วก็จะมีเพิ่มส่วนที่ผมบอกไว้ก็คือกำไลเจาะเกราะนะครับ ซึ่งมันจะมีผลมากเลย ช่วยได้เยอะเลยนะครับ กำไลเจาะเกราะ แล้วก็เอาเป็นออฟในสิบ แต่ลองหาออฟสวยๆใส่เข้าไป ค่อยๆทีค่อยๆทำไปนะฮะ อ่า เสร็จปุ๊บ ก็จะมีปิดท้ายด้วยแหวนเทมปัสนะครับ แล้วก็แหวนแมลงอเวกช่วยดันค่า status กับ damage ขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีอาจจะเซตสำหรับลง war อันนี้อาจจะผมพูดไปในระยะยาวนะครับ อาจจะไม่ยาวมากหรอกนะครับ ผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆ เซตสำหรับลง war สำหรับสลับเป็นคุมรอนะครับ จะเป็นออฟในสิบอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ขนเงินสำหรับใช้กันเอาดีๆหน่อยนะครับ สำหรับใช้รับ damage แล้วก็อาจจะมีสร้อย อ่า สร้อยกันอาจจะบวกสี่บวกห้าในสิบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือไว้ค่อยว่ากัน เพราะว่าเวลาลง war ผมชอบตีมากกว่าไปรับนะ ที่จริงถ้า ถ้าในกรณีที่เราทำของเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ อ่า ทำของแล้วก็ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะมี stream Cabal Mobile อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อย เอ่อ หลายๆอย่างยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ ของก็เลยยังจัดได้ไม่ ไม่ค่อยดีนัก เอ่อ ตัวละครก็ด้วยนะครับ ก็คือเล่นเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวทุกเดือนนะครับ จะมีการ อัปเดตตัวละคร ทุกสิ้นเดือนนะครับว่าเดือนนี้เราทำตามเป้าหมายมาได้ถึงเท่านี้มีการอัพของมีการอัพตัวละครอยู่เท่านี้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครที่เล่น Force Shield หรือผู้เล่นใหม่ได้นะฮะ อ่าสำหรับใครที่ถูกใจคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้channel ผมด้วยนะครับจะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ อ่าก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับผม